สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox Doors กันอีกเช่นเคยนะผมต้องบอกเลยว่าพี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นแล้วนะผมอย่างที่บอกพี่ไม่ค่อยได้เล่น Roblox แล้วที่พี่โพสต์ไปในชุมชนนะครับผมพี่ไม่ค่อยได้ทำคลิปช่องนี้แล้วมันก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมวันนี้ก็ต้องขออภัยมานะที่นี้ด้วยนะครับผมแต่วันนี้มีเพื่อนบอกกันมานะผมว่าพี่ฮะพี่ฮะตอนเนี้ยไม้กางเขนน่ะมันใช้จับไอ้พวกที่อยู่ใน outdoor ได้แล้วนะฮะเฮ้ยมันจริงเหรออย่างนี้ต้องไปทดลองครับผมทุกคนมาไปกันครับผมเอาแล้วหน่อยครับผม trick or treat โอเค trick or treat มาต้องลองดูว่ามันจับได้จริงอย่างที่เพื่อนว่าหรือเปล่าครับผมเรื่องทดลองนี่ขอให้บอก let's go เอาละครับผมทุกคนมาถึงหน้านี้แล้วมาซื้อไม้กางเขนเลยครับผมเอาให้เพื่อนดูชมซะหน่อย ฟืดึมฟืดึม เฮ้ยทำไมมันดูเร็วๆวะ โหมาถึง เดี๋ <laughs> ยวเดี๋ยวนะมาถึงมีบ้านให้เคาะเลยเหรอเอาจริงดิ โอ้โห Starburst ซะด้วย คือหรือว่าพี่โชคดีเลยว่ามาถึงเนี่ย มันดูแบบวิ่งเร็วด้วยนะ ชื่อเดิมชื่อเดิมเดี๋ยวพี่จะไปเก็บไม้กางเขนเรื่อยๆนะผม แล้วก็ดูว่ามันจะใช้กับตัวอะไรได้บ้างแน่นอนว่าพวก search อะไรงี้เพื่อนบอกไปแล้วนะฮะว่าได้เอ้า Sugar Cat คือวิ่งช้าเลยตอนแรกเดินเร็ว ตอนนี้ช้าเลยตู แต่มันก็ต้องกินหน่อยนะลูกอมเนี่ย ไปครับผม มีไฟฉายติดบ่าอันหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมันมีระยะทางบอกด้วยว่าทางออกอีกหมื่นเก้าเมตร ไกลมาก มาดิเสิร์ชเกเป็นตัวประเดิมใช่ไหมว่าไม้กางเขนของฉันเนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่า เกเป็นตัวประเดิมใช่ไหมฮะ ออกมาเลยอันนี้เราก็จะเคาะไปด้วยนะครับผม กินไป กินไป ไหนๆก็ได้มาเก็บละ พี่ไม่ค่อยได้เก็บด้วยนะแล้วมันมีที่เพื่อนบอกใช่ไหมมันต้องกินลูกอมให้ได้เยอะๆนะผมเพื่อปลดล็อกแล้วทีนี้เราก็จะได้ ตัวที่มันเป็น secret มาให้เล่น โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้ก็คือ secret เลยของเพื่อน เฮ้ยโอ้โหกระเด้ง อันนี้ก็คือเราจะเล่นแบบ กินลูกอมไปด้วยไม่เข็ดไม่จำ มันมาจากไหนวะเมื่อกี้ มันมาจากไหนวะ ถามหน่อยดิ เอ เก้าสิบ มันมาแล้วทีนี้พี่ก็ไม่ได้ตั้งตัวดิ อายมา โอชิป ต้องกินลูกอมไปด้วยอะ <laughs> กินลูกอมไปด้วย เดี๋ยวนะพี่ซื้อไม้กางเขนมาแล้วถ้าเสิร์ชมันยังไม่ออกมาแล้วพี่ตุยก่อนนี้จบเลยนะ โอเค good candy ฮะ good candy ครับผมตอนนี้ คือถ้าไม่หลังห้องร้อยมันก็ไม่มีปัญหาเลยนะตอนนั้นพี่ได้เข็มทิศด้วย โอเคเฮ้ยอันนี้อันนี้เพื่อนบอกวิ่งเร็วขึ้นโอเค วิ่งเร็วแต่เหมือนมันจะลดหรือเปล่า อันนี้คือบ้านโดดเดี่ยวเลยอะ บ้านโดดเดี่ยวเลยอะอันนี้กระเด้งฮะ ตึดึงโอเค แต่มันต้องกินนะมีลูกอมอะไรมันก็ต้องกินนะฮะ แสงอยู่ไหนแสงอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหนไม่มีคนบอก สวัสดีพี่เกียวเพื่อนบอกว่าพี่เกียวก็โดนจับได้มาดิ ก็มาดิ พี่เกียวอยากโดนปะล่ะ เกียวจะหนีไปไหนพี่เกียวพี่เกียวจะหนีไปไหนเดี๋ยวเพื่อนบอกจับได้พี่เกียวไม่กลัวไม้กางเขนด้วยเพื่อน โอ้โหเดินหนีดูด้วยเป็นไงล่ะ โอ้โห วันนี้ไม่มีให้เคาะไปไปแล้วจ้าพี่เกียวโอเคครับผมเป็นการให้เห็นแล้วนะผมว่าพี่เคียวเนี่ยไม่ได้รับมุกด้วยนะผม ใครเอ้ยไอ้คานสต็อป ขอโทษทีพี่ยังไม่ว่างวิ่ง เอาแล้ว ค่อยไปกินข้างนอกดีกว่า ลัสซี่ กลัวลัสซี่มาแล้วเกินเมื่อกี้ มานี่ คือถ้ามันยังไม่หลังห้องร้อยมันก็ไม่มีปัญหาหรอก จับให้หมดโอ้โห ของดีกินก่อนอะไรวะโอ้โห โอ้โห เกือบตุย เฮ้ย ไม่โดนเลยวะไม่ได้ดูด้วย มาละ ไอ้น้องตัวเนี้ย ต้องทิ้งของใช่ไหม ต้องทิ้งของให้เล่นใช่ไหม โอ้ยไอ้เนี่ยโดนจับได้เพราะพี่จับมันก่อนหน้านี้พี่ก็จับแล้วนะผม โดนจับได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปจับ พวกเสิร์ชพวกอะไรดีกว่า โอเค ไปอีกาอีกาโดนไหม <laughs> จะเล่นอีกาซะแล้วอ่ะ ไม่มีเข็มทิศยุ่งยากไว้สิบหก โอเคครับผม confirm ว่าพี่เคียวนะฮะพี่เคียวเนี่ยไม่สามารถโดนได้นะฮะ โอ้โห แล้วเวลาพี่เสียวมากเลยเวลากินลูกอมอะไรที่มันแบบขึ้นว่าอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย โอ้โห ไฟแช็กไม่ต้องไฟแช็กทิ้งไป มีแล้วเข็มทิศโอ้ยโอ้โห ไม่มีอะไร พี่ไม่ชัวร์เลยว่าอันไหนดีไม่ดีเนี่ย อันเนี้ยอันนี้หรือเปล่าวะที่พี่โดนแล้วเกือบตุยอ่ะ ใช่มันปะวะ ไม่กล้ากินว่ะจำชื่อไม่ได้ด้วยนะ โอชิปแล้วตัว ตอนนี้มีเหรียญมาซื้อของหรือเปล่า สองร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมียาด้วย สี่ร้อย หนึ่งร้อย ไม่มี <laughs> ไม่มีตังค์เลยเพื่อนบอกเพื่อนบอกไม่มีตังค์เอาไม้กางเขนได้ไหมเพื่อนเพื่อนก็ไม่โดน โอเคพี่เขียวก็ไม่โดนเพื่อนก็ไม่โดนนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่จะโดน มารายงานตัวซิเสิร์ช เสิร์ชอะโดนแน่ๆเลยพี่ว่า มันเหมือนรัดไง โอ้โห แล้วเจอลูกอม อ่ะกินไม่มีอะไรมันยิ่งดีอันนี้อันนี้มันจะกลับด้านโอเคอันนี้กินแล้วตุยนะแคนไดเนี่ยกินแล้วตุยนะอย่าเล่นนะอันนี้ไพ่ไซส์ดีของดีอันนี้ของดีโอเค ไฟติดไหล โอ้โหเดินซีให้มันไม่ติดไหลให้ว่ะ <laughs> เออว่ะเท่ดีว่ะอันนี้ปึ๊บในกล่องมันต้องมีของ แน่นอนอยู่แล้วโอ้โหมีฐานด้วย แล้วที่นี้เยอะเลย อ๋อมันติดไหลโดยที่เราเอาทิ้งไปดีกว่าของมันเต็มว่ะทุกคน ออกมาอีกดิ อ๋อ โอเคทุกคนไม่โดนไม้กางเขนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ขอวิ่งวิ่งก่อนว่ะ ไม่อยาก ไอตัวที่อยู่ในบ้านไม่โดนไม้กางเขนนะฮะเราจะใช้ให้ดูทุกตัวโอ้โหยถ้าบ้านนี้เคาะแล้วโดนอ่ะ ตูคิดว่าจะตุยก่อนซะแล้วตกใจหมดโอเคไฟไซโอเคอันนี้ดีอันนี้ดีของดี แต่ไม่มีไฟใช้ <laughs> เอ้าทำไมสตาร์เบิร์ดโดนน่ะ What ทำไมสตาร์เบิร์ดตายแล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตูเสียดายไม้กางเขนแล้วตูต้องชุบตัวเองขึ้นมาเลยเนี่ยมาตูชุบมาเพื่อของเนี่ยแหละ <laughs> เมื่อกี้แต่เดียวว่าตูเดินกลับหลังโถเอ้ยเดินกลับหลังก็ไม่บอกป่ะพี่ เฮ้ยไฟฉายติดบ่ามันลด เห็นไหมทุกคนโอ๊ย พี่เกียวอย่านะมีไม้กางเขนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ้ยมันทำอะไรได้วะไอ้ไม้เนี่ย <laughs> พี่เกียว พี่เกียวถึงก็จ้องมองเลยล่ะ ถึงก็จ้องมองเลยล่ะ อาย อันนี้กินแล้วเดี๋ยวตังค์มันจะเก็บเข้ากระเป๋า เอ้ยโอ้โห เจอไอรัวๆ พี่เคียวมันเป็นเลยวะ เมื่อกี้พี่เคียวมันเป็นเลยวะเดินโยกไปโยกมา แล้วเดินตามตูด้วยป่านนี้ตูยังไม่เจอเสิร์ชเลย ป่านนี้ยังไม่เจอเสิร์ชเลยทุกคน เสิร์ชยังไม่ลงหัวเอ้ย อ้าว พูดว่ายังไม่เจอปุ๊บเจอเลย เสิร์ชอยู่ไหน มาดิ มาดิอยู่ไหนโอ้โหอยู่หน้าตูนี่เองอยู่ไหนไม่รู้อยู่ <laughs> มันอยู่หน้าตูนี่เอง โอ้โหมันพุ่งมาเลยนี่หว่า เอ้า ชิละ โอ้โหเมื่อกี้ทุกคนเห็นเสิร์ชไปแล้วนะฮะ ไม้กางเขนลงหัวเสิร์ชแล้วก็ได้เห็นแล้วว่าพี่เขียวนั้นไม่กุ ไปใหญ่เลยทีนี้ ไปใหญ่เลย พี่เขียวก็ไม่กลัวไม้กางเขนด้วยนะ เสิร์ชโดน เหลือตัวอะไรวะ ที่พี่ต้องจับ ไอ้น้องเสื้อสีชมพูที่พี่เคยจับไปแล้ว คลิปที่แล้ว สกีต นี่พี่ว่าพี่จะตุยเพราะลูกอมนะเนี่ย อาการนี้มัน มันน่าจะตุยเพราะลูกอมอีกครับพี่เนี่ย สวย คำเดียวเลย สวย มาวะเหลือจับใครอีกเสิร์ชโดนแล้ว ใครวะมันจะเหลือใครวะ แล้วมัน <laughs> เดี๋ยวมามี่แต่มันยังไม่เจอเลยนะเว้ยโอ้โห เอาไฟฉายหาย ชิบแล้วตัวไปเก็บ เก็บของไม่ดูซะด้วยดิ ร้านนี่มันโดนอยู่แล้ว ตอนแรกว่า เอ เก้าสิบ เออว่ะ เอ เก้าสิบ ก็จับได้ใช่ไหม มาดิ ทดลองให้เพื่อนๆดูไง มายะ เอาไหนดิ เออ เอาไป เอานั่นแหละกระป๋องไป ดื่มให้มาไปเลย ได้กระป๋องใหม่ <laughs> เพิ่งให้น้องไปได้ใหม่อีกแก เอา พี่ว่านะ ของมันเต็มตัวเลยว่ะ สามสิบสอง สามสิบสาม อ๋อ มันเหลือตัวหนึ่งนี่ว่ะ ไอตัวที่มันอยู่ในดินน่ะ พี่รู้แล้ว พี่ยังไม่ได้จับเมนแดกทุกคน อันนี้พอแล้วมั้ง เฮ้ยแต่มันอาจจะมี มันอาจจะมีไอ้ไม้กางเขนอยู่ในกล่องก็ได้ไง ว้า โอ้โห ตกใจหมด จิกเกิลไม่เอา อันเนี้ย ไม่มีไม้กางเขนด้วยนะ ว่าจะจับไอ้ อืม ไอ้แจ็คหัวแตงโม หัวแตงโม แจ็คหัวฟักทอง มาวะ รอบหน้าขอไม้กางเขนแล้วกัน นี่พี่เล่นอย่างจริงจังเลยนะ สตาร์เบิร์ดอีกแล้ว เนี่ยเห็นไหม มันกินแล้วมันก็ไม่ได้ตุยดีหว่า ช้าเลยตู จ้า ตัวนี้เราลอง test ละ อันนี้กระเด้ง กระเด้งไป <laughs> กระเด้งไป เป็นไงเรา เข็มดิส เข็มดิส มาแต่ละรอบพี่ก็ได้เยอะอยู่เด้อเว้ย ลูกอมอะอะไรอะ ลูกอมไม่บอกดูด้วยอะ ไปเว้ย เอ้า ฮ่อ ฮ่อ เหยียบตอนไหนไม่เหยียบ เหยียบตอนเสิร์ชมา ให้มันได้อย่างนี้ดิครับ เสิร์ชมาช้าว่ะ มาช้าไปว่ะเสิร์ช โอ้โห โอ้โหมาช้าจนมัน เอ้า อย่าบอกนะอันเดิม โอ้โหออกมาปุ๊บชึกออกมาปุ๊บชึก เอา หืมถ้ามีไม้กางเขนนะโดนละตัวบอกแค่นี้แหละโดนละไอ้หืมแมนแดก ตัวหาไม้กางเขนอีกอันก่อน อันนี้มันใช้ไอ้นี่ไม่ได้เหรอ มันใช้แอดมินไม่ได้เหรอใช้แอดมินเอ้า มันเล่นตัวรัวๆเลยวะทุกคน มันจัดพี่รัวๆเลยวะ คือถ้าใช้แอดมินได้จะได้เอามาลองอะเอาไม้กางเขนให้ลองอะอันนี้มัน ต้องหาไม้กางเขนเองอะ แล้วรอบนั้นที่เล่นกับเพื่อนคือพี่เจอโคตรเยอะเลยนะเว้ยอันนี้ปะวะที่เกือบตุยอะ เนี่ยอันนี้เกือบตุยใช่ไหม นั่นไง พี่จะได้จำได้รอบนี้พี่เห็นแล้วไงเห็นแล้วคือเราก็รู้แล้วไง รอบที่แล้วมันไม่เห็น ไปเว้ย ไม่มีตัวตามหลังด้วยนะ จริงๆพี่ว่ามันควรจะมีตัวตามหลังหน่อยนะ พี่จะได้รู้ไงว่ามันจับได้หรือเปล่า Room for more ฮัชชา Room for more ก็มา อันนี้เก็บไว้เป็นอัน secret เลยทุกคน <laughs> เอาไงดีวะตัวเจอแล้วเจอไม้กางเขนแล้วครับผมเพื่อนๆ <laughs> เรียบร้อยเอาอะไรออกดี คือมันสำคัญหมดเลยนะเว้ย ไหนดูดิ มีไหม เห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามันสำคัญหมดเลยดูดิ คือถ้าเกิดเผลอไปตัดแล้วมันมีไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะปามี่ ถ้า room ถ้า room for more มันมาแล้วเราตุยเลยล่ะ ใช่ไหม ตัวนี้มีไม้กางเขนอยู่ ก็คิดอย่างนั้นแหละ แล้วพี่ทิ้งไปแล้วด้วย ทิ้งกันไกลไปแล้วด้วยพี่อยากลองใช้ Room for more มากเลยว่ะ ใครจะมาวะ มาดิ เอา โอ้โหแล้วมันบาดตอดเคาะประตู มาดิวะ เอ้ย เอ เก้าสิบ ไม่โดนว่ะทุกคน หรือว่าพี่ต้องลองไปให้แบบมันชึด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 ก่อน อ้าว ลุงฟอร์มอมาอีกแล้วหรือว่าพี่ต้องเดินให้มันโดน อ่าพี่อาจจะต้องเดินให้มันโดน เอ เก้าสิบ ถึงจะทำงานหรือเปล่า เมื่อกี้ลองแล้วนะ test ให้เพื่อนๆดูกันแบบสดๆร้อนๆเลย มาดิ เอาเรียบร้อยตัวว่าเลยฮะ โอ้ ต้องให้เขาจ้าจึงจ้า เรียบร้อยไปดิไม่มี เอ หกสิบ เหรอ ไม่มี เอ หกสิบ มาเหรอ <laughs> เป็นไงเป็นการทดลองแบบสดๆร้อนๆ
A few moments later.
คอนฟิว ทำไมตูไม่จำสตาร์เบิร์ดเลยวะโอ้โหเอ้ย โอ้ยสตาร์เบิร์ดทำตุตุยอีกแยะ แล้วมันชุบไม่ได้แล้วนะรอบเนี้ยโอ้ยเท่ากับว่าพี่ต้องไปเล่นใหม่เพื่อที่จะอืมจับไปแมนเด็กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกันเออว่ะทุกคนลืมลุกแมนได้ยังไงวะลุกแมนโดนไหม นี่ไงลุกแมนก็โดนไปดิ ลุกลุกแมนก็โดนไปดิโอ้โห ลุกแมนก็โดนเหมือนกันว่ะวู้ โอ้ยเอาว่ะลุกแมนมันก็อยู่ใน เอาเอ้ยมันอยู่ใน backdoor เว้ยลุกแมนเนี่ยใช่ไหม
A few moments later.
แมนเด็กมาได้ดีเลยว่ะเฮ้ยแมนเด็กเหรอ แมนเด็กเหรอ โดนดิ มาดิมาดิแมนเด็ก นี่ไงอ๋อต้องจับมันด้วยต้องจับมันด้วย โอ้โห คือมีการต้องจับมันด้วยว่ะโอเคเรียบร้อยครับผมแมนเด็กจบแล้วแกลงหลุม ทีนี้ตัวได้ใช้ชีวิตสงบสุขซะดี
A few moments later.
ไม้ก็เขียนมันเหลือว่ะอาย ไม้ก็เขียนมันเหลือว่ะเพื่อน <laughs> โอเคลงหลุมไป Happy birthday ลงหลุมไป โอเคตัวบอกแล้วไม้ก็เขียนมันเหลือ <laughs> อายบอกเฮ้ยเรามาใช้การ์ตูนทำไมวะเนี่ยโอเคไล่จอเขียวนี่พี่โคตรเบื่อเลย เมื่อไหร่มันจะหายไปวะ
A few moments later.
โอ้ยโอ้โห ตกใจหมด เร็วๆพี่เกียวตามมาเลยเออตามมาเลยนั่นแหละ โอ้โหพี่เกียวสุดจริงๆว่ะ พี่เกียวพี่เกียว นี่หน่อยนี่หน่อยเออนี่หน่อยเร็วๆผมเหยียบหญ้าให้ละ พี่เกียววิ่งมาแล้ว มาดิมาดิ <laughs> พี่เกียวเขาเป็นไรติดบั๊กเหรอโว้ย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 โอ้ยพี่เกียวโดนเล่นแล้วว่ะ <laughs> <laughs> ว้าวพี่เกียวก็โดนได้ฮะต้องเล่นตอนพี่เกียวจะฟาดเราโอเค พอจะฟาดเราเราจับเลยนะผมยังไงก็โดน
A few moments later.
เสิร์ชมามันมีอะไรอย่างหนึ่งนะผมที่พี่อยากจะทดลองดูทุกคนเนี่ยลูกอมที่ชื่อว่า Rogue Candy นะผม มันจะกัน Surge ไหวไหมดู พี่มีสองละ มาดิ ลงมาดิ Surge โอ้โห Surge นี่ไง Surge นี่ไง Surge เฮ้ยแต่พี่เดินไม่ได้เลยอะตัวแข็งโป๊กเลยโอ้โหกัน Surge ได้ว่ะทุกคนว้าว ว้าวครับผมโอ้โหลูกอมที่ชื่อว่า Rogue Candy นะฮะเรียกว่ากัน Surge ได้เลยทีเดียวครับผมแต่ไม่รู้ว่ากันพี่เคียวหรือกันตัวอื่นได้ไหมพี่ทดลองให้ดูแล้วนะผมแต่ประเด็นคือเมื่อกี้เดินไม่ได้เลยเหมือนตัวมันแข็งเป็นหินน่ะ อารมณ์ประมาณนั้น
A few moments later.
ถูกเจอไม้กางเขนอีกอันละ น้องหนูไม่มาเหรอ เฮ้ยเอา ประตูปิด อุตส่าห์เจอไม้กางเขน โอ้โห อุตส่าห์เจอไม้กางเขนอีกอัน น้องหนูดันไม่มาเฉย เอาวะ โอ้โห เฮ้ยลัสซี่ โอ้โหลัสซี่มาพอดีแล้วตูต้องใช้ไม้กางเขน โอ้ อือไอเด็กน้อยก็มาจังหวะ แล้วตูต้องไปใช้กับลัดเนี่ยนะ เอามาใช้กับไอเด็กนี่โอ้โหโหโห จังหวะเหมาะเจาะจริงๆเลยว่ะเมื่อกี้อะ
A few moments later.
อย่านะพี่เกียว อย่าหาเจอนะ เฮ้ยพี่เกียวกระโดดไปสับหัวไอ้นั่นปุ๊บ <laughs> ขึ้นกระบนเลยเกียวอยู่ข้างบนไปก่อนนะเดี๋ยวผมมาช่วย <laughs> ส่องไฟใส่เลยเป็นไงเล่า หาทางก่อน เดี๋ยวผมมาทางไปก่อน โอเค ถึงพี่เกียวว่าจะเห็นเราแต่เขาก็ลงมาไม่ได้หรอก ไปกันต่อฮะโอ้โหช็อตเมื่อกี้ พี่เกียวกระโดดปานปุ๊บขึ้นข้างบนโคตรเท่ แล้วลูกเอ้ยหือ มานี่ดิลูกแมน แลใจนี่เหลือเกินมาพี่เกียว ไหนๆก็ไหนๆละ เอ้า มันปิดเลยเหรอวะ ห้องต่อห้องเลยเหรอเนี่ย โอ้โหเขาเปิดแบบห้องต่อห้องเลยฮะ ตูย้อนกลับไปเอาไม้กางเขนไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไมเด็กนี่มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย บั๊กอะไรบั๊กอะไรของแกบั๊กอะไรของแกเหรอเอาลูกอมฉันมาเล่นแล้วก็บั๊กอยู่อย่างนี้เหรอ <laughs> ลงหลุมไปดิว้าว อะไรอ่ะทำไมมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะมันเอาลูกอมพี่มาเล่นแล้วอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย โอเคอย่างนี้ก็ดีนี่ห้องยังไม่ปิดเรากลับมาเอาไม้กางเขนได้ต่อโอ้โหแล้วก็ได้ได้ Starburst กลับมา <laughs> สุดจริงๆฮะอยู่ดีๆมานั่งเล่น
A few moments later.
หนึ่งร้อยโอเค โอ้ บิดเว้ย บิดมาเถอะ จะได้จบ เอาจริงๆนะตอนเนี้ย เหลือบิดตัวเดียวแล้ว โหแล้วทางยาวซะด้วยดิ ตอนนี้เหลือเพียงแค่บิดตัวเดียวแล้วที่ยังไม่ได้จับ คือเลขของมาหลายรอบมาก ไหนจะลูกอมก็เยอะ ของพี่เหลือของสามชิ้นน่ะ ฟึบ เฮ้ย อะไรอ่ะมีไม้กางเขนด้วยพี่เกียว พี่เกียวโอ้ เอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะอยู่เฉยๆไม่ชอบ บ๊ายบายวู้ฮู้ <laughs> อยู่เฉยๆไม่ชอบโอเค โธ่อยากโดนก็ไม่บอก เฮ้ยบิดมาบิดมาเออนั่นแหละโอ้โหได้ทักทีเว้ยวู้ โอ้โห ตัวรออยู่ตัวเดียวเลย รออยู่ตัวเดียวเลยบิดในที่สุดได้ก็มาโอเค นี่มันจบคลิปได้เลยนะเนี่ย เอาวะ เข้มข้นวะ ยังอยู่วะ ยังอยู่วะ บิดมา โอ้โห ใบกระเขียนไม่ใช้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเข้มข้นจัด แต่อยากจะบอก บิดมาโคตรน่าเกลียดอะ ทำไมไฟฉายพี่ไม่สว่างวะ ดูมัน จับเลย โอ้โห คือถามตัวเองไหมบิดน่าเกลียดไหมมันมาแบบนั้นอะ มาแบบ ยังไงก็โดนอะ โอ้โหตัวตายพอรัดอีกแกไอ้รัดมันก็มาต่อบิด ตลอดเลยว่าโอ้ยมันชอบมาต่อบิดตลอดเลยรัสซี่เนี่ย โอเคครับผมทุกคนวันนี้มาทำคลิปจับไอ้พวกนี้ให้ดูไม่ได้มาเล่นหรอกแต่หืมมาได้ไก่แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ อึมครึมเลยยังไงก็โอเคฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม